สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรเลขเด่นเลขเด็ดมาเลเต็งสูตรงวดต่องวดแจกกันฟรีๆเต็งเน้นๆค่ะ สูตรจะเป็นสี่สูตรสูตรแรกจะเป็นหลักสิบรางวัลที่หนึ่งบวกหลักพันรางวัลที่หนึ่งหลักหน่วยรางวัลที่สามบวกหลักสิบรางวัลที่สามหลักสิบรางวัลที่สองบวกหลักหน่วยรางวัลที่สองและหลักร้อยรางวัลที่สามบวกหลักพันรางวัลที่สองค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆ สูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดว่าสูตรงวดต่องวดค่ะ ตัวไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคย เอาละค่ะ เราก็ทำการจับคู่หน้าคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น สิบเอ็ดคูณสิบหก ค่ะ เท่ากับ หนึ่งเจ็ดหก หลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์ไปเลยค่ะ หกสิบเอ็ดคูณเก้าสิบ เท่ากับ ห้าสี่เก้าศูนย์ สามสิบสองคูณห้าสิบแปด เท่ากับ หนึ่งแปดห้าหก เลขเดี่ยวที่ได้จะได้เป็น เก้า หนึ่ง หก ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ และ แปด ค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น เจ็ดบวกศูนย์ เท่ากับ เจ็ด หกบวกห้า เท่ากับ สิบเอ็ด ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขหนึ่งค่ะ เก้าบวกศูนย์ เท่ากับ เก้า และ แปดบวกห้า เท่ากับ สิบสาม ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขสามค่ะ แนวทางเลขเด็ดที่ได้นะคะ จะได้เป็น ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หก ห้า สี่ เก้า ศูนย์ หนึ่ง แปด ห้า หก เก้า หนึ่ง หก ห้า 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 เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม และ แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ค่ะ ในสูตรนี้มีเลขเด็ดรางวัลใหญ่เข้าเต็มๆสองรางวัลใหญ่ด้วยกันนั่นคือ ห้าห้าห้าเก้า และ เจ็ดหนึ่งเก้าสาม ค่ะ ตัวเลขที่เข้าทั้งหมดนะคะ ก็มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดรู้ก่อนออกเลขเด็ดมาเลในงวดที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ทำการจับคู่หน้าคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็จะได้เป็น ห้าสิบห้าคูณห้าสิบเก้า ค่ะ เท่ากับ สามสองสี่ห้า เจ็ดสิบเอ็ดคูณเก้าสิบสาม เท่ากับ หกหกศูนย์สาม และ เก้าสิบสองคูณหกสิบ เท่ากับ ห้าห้าสองศูนย์ ค่ะ เลขเดี่ยวที่ได้จะได้เป็น สี่ ศูนย์ ห้า สาม หก และ สอง ค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น สี่บวกสาม เท่ากับ เจ็ด ศูนย์บวกสอง เท่ากับ สอง ศูนย์บวกสาม เท่ากับ สาม ห้าบวกหกเท่ากับสิบเอ็ดใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขหนึ่งค่ะแนวทางเลขเด็ดคู่ชุดที่เราจะจับคู่ชุดให้ก็จะได้เป็นสาม สอง สี่ ห้า หก หก ศูนย์ สาม ห้า ห้า สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า สาม ห้า สาม หก สอง เจ็ด สาม สอง หนึ่ง และหกศูนย์ สาม สามค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะใครชอบตัวเลขไหนหรือจะสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดบอกทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดมาทุกคนนี่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย